สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งทุกๆคนที่เล่นอสุราอยู่ หรือว่าจะเล่นเกมนี้ดีไหม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ควรมาเล่นที่สุดครับ นั่นก็คือช่วงที่อสุราจัดกิจกรรมประจำเทศกาล กิจกรรมที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ก็คือกิจกรรมแคมป์ไฟนั่นเองครับ ซึ่งมีสปอยแล้วในรายการอัปเดตวันที่ สามสิบ มิถุนายน และก็จากวิดีโอต้นคลิปครับ มีทั้งกิจกรรมและก็ขาดไม่ได้เลย Battle Pass ถามว่าควรเติมไหม ตอบนะตอนนี้ว่าสมควรอย่างยิ่งสุดๆครับ อยู่ที่ว่าจะเติมกี่ตัว แล้วทำไมผมถึงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรเล่นที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมประจำเทศกาลเนี่ยควรจะเล่นทุกวันนะครับ เพราะอะไรก็ไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลกิจกรรมแคมป์ไฟจากปีก่อนๆนะครับ วิธีการเล่นกิจกรรมครั้งนี้ก็จะเหมือนครั้งก่อนหรือว่าไม่เหมือนกันเนี่ยก็ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ใช่สาระสำคัญครับ หลักๆวิธีการเล่นของมันก็คือให้เราสร้างเครื่องราง แล้วก็ไปจัดการอสูรน้อยในกิจกรรมประจำวัน ก็จะมีกิจกรรมต่างๆในแต่ละวัน ก็กิจกรรมเนี่ยก็จะมีให้เข้าเป็นช่วงเวลาครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าเวลาประมาณไหน อพอเราจัดการอสูรน้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้กล่องสมบัติ ก็จะเป็นคีย์หลักของกิจกรรมนี้ สำหรับรายละเอียดเนี่ยผมไม่อยากจะลงไปเยอะเพราะว่ากลัวว่ามันออกมาเดี๋ยวจะไม่ตรงกันครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตวิธีการเล่นอีกทีตอนกิจกรรมเข้าแล้วเนาะ กลับมาที่ทำไมควรถึงเล่นกิจกรรมประจำเทศกาลของเกมอสุรา ก็บอกกันตรงๆนะครับ เพราะว่าของฟรีเยอะมาก ก็อันนี้จะเป็นอ้างอิงสิ่งของที่ได้จากปีแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จัดมาแบบสิ่งที่สำคัญสำคัญเนาะ อันแรกเลยเนี่ยที่เรามีโอกาสได้รับจากกล่องสมบัติเนี่ยก็จะเป็นกล่องสุ่มอาวุธทอง อันนี้ก็อาจจะเป็นโชคดีในโชคร้ายของใครบางคน ก็คือโชคดีเนี่ยที่สุ่มได้กล่องมา แต่ว่าถ้าเปิดตรงไปไม่ตรงเผ่าตัวเองเนี่ยก็โชคร้ายครับ อันที่สองแพนด้านักสำรวจ อันนี้ก็ยังไงก็คุ้มครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ขี่ที่ระดับ เอส เลย แล้วก็เรายังมีโอกาสได้ตะโก้จากกล่องนี้อีกเอามาอัปเกรดสัตว์ขี่ได้ แต่ว่าก็ต้องไปดูว่าจะได้สัตว์ขี่ตัวนี้หรือเปล่า อาจจะเปลี่ยนเป็นสัตว์ขี่ตัวอื่นแทน ยาเพิ่มดวงจิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็ดีอยู่แล้วเนาะ ต่อไปเป็นกระจาดสุ่มตะโก้ระดับ เอส ซึ่งอันเนี้ยโอกาสการออกระหว่างกล่องสายฟรีกับสายเติมจะไม่เท่ากันนะครับ สายเติมเนี่ยโอกาสออกที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สายฟรีที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็จะเป็นบัตรสะสมสำหรับเรียกกล่องสุ่มพาหนะระดับ S อันนี้ก็ถ้าเราเก็บบัตรสะสมครบเนี่ยน่าจะ ยี่สิบ อัน แล้วก็เอาไปสุ่ม เป็นกล่องสุ่มสัตว์ขี่ระดับ S ก็ดีครับระดับ S ยังไงก็ดี ต่อไปก็กล่องเปิดยังไงก็ได้อุปกรณ์ระดับ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า อ่าระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเก้า ก็มีครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ก็มี แต่ว่ายกมาแค่อันเดียวเนาะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ เก้าสิบ กัน ต่อไปก็เป็นใบตีบวกครับ แล้วก็ใบกันแตก อันนี้ก็เอาไว้ช่วยสำหรับการตีบวกช่วงแรกๆ ถ้าเราเป็นสายฟรีนะจะไปซื้อใบตีบวกอะไรนี้มันก็แพง อันนี้ก็จะมีแจกให้ ต่อไปก็เป็นยาสุ่มยาลิโป้ครับ ก็นี่จะช่วยมือใหม่ได้มากเลย ทำให้เวลสบายมาก แล้วก็ต่อไปจะเป็นคาถาเคลื่อนย้าย อันนี้ก็ถ้ามัน drop มาเยอะเราก็ warp ฟรีสบายๆเลยครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นยาเพิ่มกล้ามเนื้อขา ยาเพิ่มกล้ามเนื้อขาก็มีประโยชน์มาก ทำให้เราวิ่งไวขึ้น สะดวกสบายขึ้น ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างกล่องสายฟรีกับสายเติมเนี่ยก็คือของสายฟรีจะเป็นของล็อกครับ ก็คือจะใช้ได้แค่ใน ไอ ดี เราไม่สามารถเอาไปขายได้ กล่องสายเติมก็จะสามารถพอไปสุ่มอะไรเนี่ยเราก็ถ้าได้ของดีๆเนี่ยเราก็เอาไปขายได้ ก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากกิจกรรมที่ผ่านๆมาแล้วก็อาจจะไม่ตรงมาก เป็นแนวทางให้ดูกัน และยังมียาที่ช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆครับ หรือว่าไอเทมที่ช่วยเราได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมครับ แล้วก็ยังมี Battle Pass สำหรับสายฟรีก็มี Battle Pass ให้เล่นนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าของเติม อย่างเช่นของสายเติมเนี่ยเขาจะได้เป็นกล่องเลือก อ่าไม่ใช่กล่องใบเลือกอาวุธทอง แต่ว่าสำหรับสายฟรีจะได้เป็นกล่องสำหรับ อ่าสุ่มอาวุธทองแทน แต่ถ้าเราเติมเนี่ยเราก็ได้ทั้งสองอันเลย ก็คิดว่าดีครับ บอกเลยว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยหรือคนที่อยากกลับมาเล่น หรือว่าคนที่กำลังจะย้ายเซิร์ฟอะไรเงี้ยครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากครับ ที่เราจะมาเตรียมตัวกัน ที่จะเริ่มต้นใหม่หรือว่าอะไร เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมีแต่ได้กับได้ครับสำหรับกิจกรรมจะเข้าเมื่อไหร่ก็ คิดว่าน่าจะประมาณช่วงต้นเดือนครับ น่าจะประมาณอาทิตย์หน้ามั้ง เพราะว่าถ้ากิจกรรมยังไม่มาผมว่าเขาไม่น่ารีบออกมาลงสปอยแบบนี้ ก็น่าจะเอาเป็นช่วงไม่เกินกลางเดือนครับ น่าจะเข้าแล้ว ก็เดี๋ยวเข้าเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกิจกรรมให้ดูอีกทีหรือ หรือว่ารีวิว Battle Pass อะไรเงี้ยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ